เดี๋ยวเปิดผมให้ดูก่อนนะคะว่าด้านหลังของน้องจะหยิกมาก คือไม่มีเส้นตรงเลยนะคะ สังเกตนะคะ จะใช้เนล่าอีฟตัวที่หนึ่ง treatment คอลลาเจน hrat protector solution สูตรหัวนี้นะคะ เราจะใช้สาม สามต่อหนึ่งก็คือครีมเนล่าอีฟเนี่ยสามส่วนนะคะ แล้วก็ทรีทเมนต์คอลลาเจนหนึ่งส่วน สวัสดีค่ะอาจารย์แดงนะคะ วันนี้เรามีนางแบบยืดผมนะคะ ผม ครูได้สังเกตดูแล้วนะคะ ลูกค้าหรือนางแบบของเราเนี่ย ผมแข็งแรงและหยิกธรรมชาตินะคะ สังเกตได้ว่าจะหยิกฟูบ้าง แล้วก็ดูลายผมนะคะ เดี๋ยวเปิดผมให้ดูก่อนนะคะ ว่าด้านหลังของน้องจะหยิกมาก คือไม่มีเส้นตรงเลยนะคะ สังเกตนะคะ หลังจากที่เราแบ่งผมลูกค้ามาแล้วนะคะ หรือนางแบบของเรามาแล้วนะคะ แล้วเราจะใช้สูตร นี้นะคะเนล่าอีฟนะคะ ใช้ได้ทุกสูตรนะคะ ไม่ว่าจะผมแข็งแรงผมเสีย ผมผ่านทำเคมีทุกตัวเลยนะคะ ใช้ได้ทุกสภาพผมนะคะ อย่างนี้นะคะเนล่าอีฟมีคอลลาเจนนะคะ มีคอลลาเจนและมีตัวบำรุงในตัวยืดทั้งหมดเลยนะคะ และยังไม่พอนะคะ เราก็ยังมีคอลลาเจนค่ะที่ได้ใส่เข้าไปอีกนะคะ แล้วก็จะมี hrat protector นะคะกันร้อน แล้วก็จะมี solution นะคะ กันช็อตใส่เข้าไปด้วยนะคะ แล้วสูตรของหัวนี้นะคะ เราจะใช้สามต่อหนึ่งนะสามต่อหนึ่งก็คือครีมยืดเนี่ยสามส่วน แล้วทรีทเมนต์หนึ่งส่วน แล้วก็ hrat protector เนี่ยค่ะ เราจะใช้แค่สองฝา เพราะผมยาวมาก ถ้าผมสั้นเราจะใช้แค่ฝาเดียวนะคะ solution ก็เหมือนกัน เราก็ใช้ผมยาวนี่ใช้สองช้อนเอ่อสองเอ่อสองฝานะคะโอเค เดี๋ยวเราจะมาผสมเลยนะคะ ว่าสูตรของเราเนี่ยใส่สามต่อหนึ่งคือ ใส่กี่ช้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตัวที่หนึ่งนะคะ น่าจะใช้หมดนะ เพราะว่าผมน้องยาวนะคะ ใส่ไปให้หมด ครีมยืดของเนล่าอีฟตอนนี้นะคะ ไม่มีกลิ่นแล้วนะคะ พอยืดเสร็จแล้วผมจะสวยนะคะ เป็นเงา ค่ะ นี่คือคอลลาเจนเรานะคะ หนึ่งส่วนก็คือตัวนี้เก้าค่ะ อันนี้ก็จะใส่แค่สามนะคะ hrat protector นะคะ เขย่านิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่สองฝา solution นะคะสองฝาเหมือนกันนะคะ เราจะบำรุงในขณะยืดนะคะ ผมจะนุ่มนะคะ แล้วก็ตีไปในทางเดียวกันนะคะ พอเราใส่เป็นคอลลาเจนหรือเป็นการร้อนหรือการช็อตเนี่ยนะคะ เนื้อครีมจะละเอียดและเหลว แล้วก็จะไม่เปลืองครีมในขณะเรายืด บาง บางยี่ห้อไม่ใช่ว่าอันนี้นะคะ มันจะเหนียวแล้วข้น แล้วก็เปลืองครีมของเราจะละเอียดสังเกตได้นะคะนะคะเหลว หลังจากที่เราตีครีมเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มลงครีมกันเลยนะคะ เราจะเริ่มลงท้ายทอยก่อนนะคะ เห็นนะคะ สังเกตท้ายทอยน้องเนี่ยจะมีลายผมสั้นๆเนี่ยถ้าเราทาถ้าเราทาลงมาเลยข้างล่างท้ายทอยเนี่ยจะไม่โดนครีมนะคะ ฉะนั้นเราใช้แปรงไล่ไปก่อนนะคะ นะคะเบาๆก่อน นะคะ เพื่อให้ท้ายทอยให้โดนครีมด้วย ถ้าเราไม่ทาปุ๊บอย่างเงี้ย ถ้าทาข้างบนข้างบนน่ะจะไม่มี ครีมเลยด้านล่างนะคะ ทาครีมน้อยๆนะคะ ห้ามครีมไปกองที่โคนเด็ดขาดค่ะ ห่างโคนหนึ่งเซนนะคะ พยายามทำงานให้เร็วที่สุด หนึ่ง เราแบ่งผมไว้แล้ว สอง ทาครีมให้เร็ว เพราะว่าข้างล่างเราทาไว้นานปุ๊บมันจะทำงานของเขาทันทีนะคะ เดี๋ยวมาดูตรงจรนะคะ ตรงจรผมหรือว่าลายผมมันอ่อนนะคะ ก็จะช่างทั่วไปก็จะรีดจะรีดไม่ถึงนะคะ เราก็จะใช้ครีมนี่แหละค่ะ ช่วยนะคะ เราไล้เลยนะคะ เราไล้ไปเลยค่ะ แล้วก็ ทาครีม แล้วตรงจรเนี่ย ปุ๊บให้แนบแก้มลูกค้าไปเลยนะคะ ให้แบบนี้เลยค่ะ บังคับไปกับแก้มลูกค้าไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาล้างให้ลูกค้านะคะนะคะ เป็นการตรึงค่ะ ติดกับแก้มไปเลยค่ะ ส่วนด้านข้างเราก็ดึงมาหลังหูนิดนึงนะคะ จะได้เห็นตรงจรได้ เห็นนะคะ ผมนี่หวียาก เพราะว่าผมแห้งแล้วก็หยิกมากนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนสุดท้ายนะคะ ว่าเนล่าอีฟเอาอยู่ไหมนะคะ เหลือช่อสุดท้ายแล้วนะคะ หลังจากที่เราทาไว้ ทาทาครีมเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาที เหตุผลก็คือ ยี่สิบ นาทีก็คือผมแข็งแรงนะคะ เราก็จะไว้ช้านิดหนึ่งนะคะ ยี่สิบ นาที หลังจากที่เราทิ้งไว้ ยี่สิบ นาที เพราะว่าเป็นผมที่แข็งแรงนะคะ เราก็จะมาจับผมดู แล้วก็แบ่งผมโดยไม่ต้องใช้กิ๊บนะคะ ใช้ปลายผมพาดเข้าไปข้างบนแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ฉีด ฉีดฉ่ำๆเลยนะคะ อยู่คนเดียวก็ทำได้นะคะ แบ่งผมขึ้นไปข้างบนแล้วก็แปะไว้ข้างบนค่ะ หวีผมให้ตึงนะคะ เพื่อปรับโครงสร้างเส้นผมที่หยิก ตรงตามที่เราหวีนะคะเนี่ยเราหวีตึงเส้นผมไว้ค่ะ สังเกตได้ว่าเส้นผมกำลังเรียงเส้นเลยนะคะ ฉีดมาเรื่อยๆนะคะ ฉีดให้ฉ่ำๆ ครีมจะไหลลงมาที่พื้นบ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็ฉีดไปเรื่อยๆ บีตัวนี้นะคะจะมาทำการตรึงเส้นผม เส้นผมตรึงแล้วนะคะ เพราะเขาปรับโครงสร้างแล้วค่ะ สังเกตได้นะคะว่าจะตรงแล้วก็ตรึง ส่วนด้านข้างนะคะ ด้านข้างตลบปลายผมขึ้นแล้วก็ฉีดน้ำเหมือนเดิมค่ะ ส่วนส้นตรงจรนะคะ ไม่ต้องไปยุ่งเลยนะคะ ปล่อยเลยค่ะ ให้เขาแนบอยู่ที่แก้มไปเลยค่ะ เห็นความเงาไหมคะ ด้านนี้นะคะ พอได้น้ำเย็นค่ะ ได้ตัวบำรุง อี hrat protector นะคะ แล้วก็กันร้อนกันช็อตของเราค่ะ ใส่เข้าไปแล้วมันบำรุงในในขณะครีมทำงานนะคะ เห็นไหมคะ ช่อสุดท้ายแล้วนะคะ เราจะฉีดน้ำเสร็จเดี๋ยวเราทำการล้างนะคะ ล้างน้ำเปล่าให้สะอาด แล้วก็ใส่ทรีทเมนต์คอลลาเจนนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเป่าแห้งทำการรีดนะคะ เดี๋ยวดูขั้นตอนการล้างผมนะคะ เราต้องล้างตรงปลายก่อน เนื่องจากว่าตรงปลายเนี่ย มันจะแห้งนะคะ ตรงตัวแห้งแล้วก็เปิดน้ำล้างปลายก่อน ตรงโคนนี่พรมเฉยๆนะคะ แล้วก็เปิดน้ำทิ้งไว้เพื่อให้ล้างปลาย ส่วนตรงไล้ผมตรงนี้นะคะ เนี่ยที่สำคัญก็คือตรงไล้ผมนะคะ เอาขึ้นมาแล้วค่ะ ค่ะ เราก็ไล้เลยค่ะ ส่วนด้านข้างหลังหูนะคะ ให้ลูกค้าเอียงนิดนึงนะคะ แล้วก็เติมครีมเนี่ยค่ะ แล้วก็ให้ไล้ผมเป็นแนวเนี่ยค่ะ แนวเส้นยาวค่ะ ล้างแล้วก็นวดนวดนิดนึงค่ะว่าครีมตรงกลางเราอาจจะล้างไม่ทั่วนะคะ เสร็จแล้วก็เปิดน้ำล้างปลายไว้นะคะ เดี๋ยวเราทาครีมท้ายทอยอ่ะลูกค้ายกขึ้นนี่สังเกตนะคะตรงไหล่ผมเนี่ยค่ะ ไหล่ผม อ่ะแล้วก็หวีไล่ให้มาตามเส้นผมยาวนะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นไหล่ผมเฉยๆอ่ะสั้นๆนะคะแล้วก็ลูดมาปุ๊บให้ลูกค้านอนโอเค อย่างน้อยเราก็บังคับที่ท้ายทอยไว้ได้ระดับหนึ่งนะคะ แล้วก็เอียงแล้วก็ตึงเส้นผมไว้ ค่ะ ไล่ แล้วก็ยังมาห่วงมาล้างตรงที่รอยต่อตรงนี้นะคะเราทาครีมแล้วมากองตรงนี้ค่ะ ตรงปลายนี่ผมจะค่อนข้างแห้งเราก็ล้างซะก่อนนะคะไม่งั้นครีมจะมากองทำให้ปลายผมแห้งกว่าเดิม ตรงไรตรงนี้จะทิ้งไว้ประมาณห้านาทีนะคะระหว่างห้านาทีเราก็จะหวีไปด้วยนะคะ แล้วก็เติมครีมไปด้วย เอ่ออีตรงที่เตียงสระเนี่ยค่ะถามว่ามีประโยชน์ไหมมีนะคะเพราะว่าไรผมแล้วทุกคนช่างทุกคนอาจจะมองข้ามนะคะเพราะว่าไรผมเนี่ย มันจะไม่ตรงนะคะเพราะเราไปหนีบอาจจะหนีบไม่ถึงอย่างเงี้ยค่ะอาจจะหนีบไม่ถึงเลยฉะนั้นเราก็ต้องมาเก็บไรผมที่เตียงสระแล้วถามว่ามีประโยชน์มีประโยชน์มากเลยค่ะ ไรผมเราจะทาครีมแล้วทิ้งไว้ประมาณห้านาทีนะคะ ไม่งั้นไรผมจะไม่ตรงนะคะ ตอนนี้เราล้างแล้วนะคะจากที่เรา ทาไรผมท้ายทอยแล้วก็ด้านหน้านะคะทิ้งไว้ประมาณห้านาทีห้านาทีเราก็ล้างปลายไปด้วยนะคะล้างปลายก่อนค่ะ ล้างปลายรอเพื่อตรงนี้ให้ได้ห้านาทีนะคะตรงไรผมเนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะล้างน้ำเปล่าให้สะอาดแล้วจะมาใส่ทรีทเมนต์คอลลาเจนนะคะ เสร็จแล้วเราจะใช้คอลลาเจนแล้วนะคะทรีทเมนต์นะคะ ใส่ทรีทเมนต์เยอะนิดนึงนะคะเนื่องจากว่าผมลูกค้ายาวนะคะ ประมาณสิบนาทีนะคะ ถ้าห้านาทีอาจจะไม่เพียงพอในการหลังจากที่เราล้างครีมยืดค่ะ เป็นการปรับสภาพเส้นผม ให้ผมอยู่กับน้ำมากที่สุดนะคะชอบ จะอยู่กับความเย็น ค่ะ ถ้าน้อยก็เติมครีมเข้าไปนะคะ ห้ามผมไปขยี้นะคะแล้วก็ลูดลูดลูดนวดนวดเป็นการผลักทรีทเมนต์คอลลาเจนเข้าไปในเส้นผม หลังจากที่เราล้างครีมยืดมาแล้วนะคะเราก็มาทำการเป่าแห้ง แห้งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ เวลาเราเป่าก็จะใช้ความร้อนแค่ร้อยแปดสิบนะคะคือลมกลางนั่นเองนะคะไม่ต้องใช้ความร้อนมาก ค่ะ หลังจากที่เราล้างผมออกมาแล้วนะคะผมก็จะประมาณนี้นะคะลงได้ระดับหนึ่งตอนนี้เราจะเป่าแห้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะเพื่อทำการรีดแต่เราก็ลืมไม่ได้ก็คือ hrat protector นะคะฉีดกันร้อนไปก่อนนะคะ เปิดผมนะคะ ฉีดด้านใน ด้านในค่ะ และเน้นปลายผม เพราะจะต้องเอ่อโดนความร้อนจากการรีดนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาการ นวด และตัวที่สองนะคะ ก็จะเป็นตัว solution นะคะ ฉีดกันช็อต กันช็อตก็หมายถึงเดี๋ยวเราก็จะทำการรีดนะคะ เราก็ฉีดกันไว้ก่อน เปิดด้านใน ค่ะ ด้านข้างนะคะ และเน้นตรงปลายนิดนึงค่ะ แล้วเราก็จะหวีแล้วก็เป่าแห้งอีกทีนึงนะคะ เพราะว่าต้องการเป่าให้แห้งได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ จากที่เราเป่าแห้งแล้วนะคะ เรามาดูผมลูกค้านะคะ ไรผมอ่อนๆตรงนี้นะคะ ยังหยิกอยู่ ทั้งๆที่เราก็ใส่ตรงนั้นตรงที่ เตียงสระนะคะห้านาทีแล้วก็คลายได้ระดับหนึ่ง แต่เวลาเรารีดนะคะ เราจะใช้ตัวรีดวันนี้นะคะ เปิดไฟเบานะคะ ความร้อนอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบองศานะคะกรอบนอกก็คือเนี่ยรอบหน้าเนี่ยค่ะ ตรงนี้ค่ะ ไลๆผมเนี่ยเราจะหนีบก่อนนะคะ ก่อนหนีบเส้นใหญ่ เพราะตรงนี้ผมยาวนี้จะแข็งแรงกว่าตรงนี้นะคะ ฉะนั้นเราใช้ไฟไม่เท่ากันนะคะ นี่คือเทคนิคอยู่อย่างหนึ่งนะคะ เป็นความลับมาบอกช่างด้วยกันนะคะ คือไลผมหนีบก่อนนะคะ เพราะว่าผมสั้นยังไงก็เวลาหนีบไปแล้วไปกับเส้นผมยาวๆเนี่ยค่ะ ยังไงก็ไม่ตรงนะคะ เพราะตรงนี้มันจะต้องลอด หมายถึงลอดเครื่องนะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาแบ่งผมแล้วก็รีดตรงด้านหน้าหรือว่าไลผมนะคะ แล้วก็ตรงมีท้ายทอยด้วยหลังหูตรงนี้นิดนึงนะคะ คือรอบรอบนอกของเส้นผมแล้วกันเนาะค่ะ เดี๋ยวมาดูเทคนิคในการรีดผมนะคะ รอบนอก หรือเก็บไลผมนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะแบ่งไว้เลยค่ะ ไลผมนิดๆนิดๆค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการรีดนะคะ หรือว่าหนีบด้านหน้านะคะ ผมไลผมนะเราจะเปิดไฟอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบนะคะ วิธีทำก็คือจับผมทีละน้อยบางๆ แล้วจับเส้นผมให้ตึงไว้นะคะ ให้หางหน้าผากเขาเยอะๆนะคะ เดี๋ยวจะโดนหนีบหน้าผากลูกค้านะคะ ค่ะ อย่าหนีบ อย่าหนีบแน่นๆนะคะ หนีบปล่อย หนีบปล่อยค่ะ ค่ะ หนีบปล่อย หนีบปล่อยนะคะ ปุ๊บ เราเว้นระยะแป๊บหนึ่ง นะคะ แล้วเราก็มาดู ปุ๊บ แล้วก็ซ้ำอีกทีไม่ได้พอเลยนะคะ ซ้ำอีกทีหนึ่ง สองรอบนะคะ ค่ะ ถ้าผมด้านล่างนี้หยิกมากๆ แล้วก็โน้มลงมาด้านหน้านิดนึง เพราะส่วนด้านด้านหน้าตรงนี้จะแบบสั้นนะคะ ค่ะ ช้าๆ แล้วก็หนีบยาวมาค่ะ ปึ๊บ แล้วก็ช่อต่อมานะคะ ความกว้างไม่เกินหนึ่งนิ้วนะคะ จับผมมาอย่าจับกว้างจนเกินไปนะคะ ค่ะ หนีบแล้วก็ปล่อย ให้อากาศมันเข้านะคะ มันจะร้อนเกินไปเพราะเส้นผมตรงนี้จะเส้นเล็กมาก อ่อนแอนะคะ ปล่อยนะคะ ให้ผม ปล่อยนิดนึงนะคะ แล้วก็มาย้ำอีกทีหนึ่ง ค่ะ ลากลากยาวมาเลยค่ะ เสร็จแล้วก็มารวมนะคะ รวม แล้วก็ลากยาวมาเลยค่ะ หลังจากที่เรารีดรอบนอก หมายถึงรีดไรผมเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมารีดส่วนที่ยาว โดยใช้ไฟ สองร้อย นะคะ แต่ตรงเนี้ยด้านด้านไรผมเนี่ยเราจะใช้ร้อย ร้อยหกสิบนะคะ เพราะว่าเป็นไรผมอ่อนๆ ฉะนั้นตรงนี้เราจึงต้องผมแข็งแรงแล้วก็ใช้ไฟ สองร้อย นะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มรีดเลยนะคะ ปุ๊บ เริ่มตั้งแต่ตรงโคนมาถึงปลายเลยนะคะ ปุ๊บ ย้ำที่โคนประมาณสี่ครั้งนะคะ แล้วก็ลากยาวมาเลยค่ะ ค่ะ โดยบีบเครื่องแบบนี้นะคะ บีบเครื่องค่อนข้างแน่นนิดนึงแต่ทำให้ผมเงานะคะ เวลาเรารีดหรือว่าหลังจากที่ยืดเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ย้ำนะคะ ดูตรงไหนที่เป็นคลื่นๆอยู่แล้วก็ย้ำได้นะคะ หนีบผมให้ตึงแต่ไม่ให้ถึงกับต้องเจ็บนะคะ ค่ะ แล้วก็รวมช่อล่าง ช้าๆนะคะ เวลาเรารีดผมยาวแต่จะมีผมสั้นติดไว้บ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะเมื่อกี้เรารีดไปแล้วนะคะ หนีบช้าๆนะคะ ตรงโคน ค่ะ แล้วก็บีบเครื่องเบาๆนะคะ แล้วก็กลับมาย้ำที่โคนอีกที ถ้าตรงโคนเป็นคลื่นๆนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วก็รวมค่ะ ค่ะ หลังจากที่รีดเสร็จแล้วนะคะ สภาพผมจะเป็นลักษณะนี้นะคะ เป็นเงาลักษณะนี้นะคะ พอเรารีดเสร็จแล้วเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการแบ่งผม แล้วก็ทำการโกก เดี๋ยวมาดูอีกทีว่าโกกแล้วใส่อะไรบ้างนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นการโกรกนะคะ เขาจะใช้เนล่าอีฟเบอร์สองนะคะ ผมน้องเยอะนะคะ แล้วก็ใส่หมด ค่ะ ที่เม้นหนึ่งช้อนนะคะ collagen hrat protector นะคะสองช้อนเอ้ยสองฝานะคะสองฝา บำรุงในขณะโกรก หรือว่าล็อกให้ตรงนะคะ solution นะคะ สองฝา แล้วเราก็มาตีเข้ากัน ขั้นตอนต่อไปก็คือลงครีมโกกนะคะคือเบอร์สองนั่นเองนะคะ จะเริ่มทาตั้งแต่ตรงโคนนะคะเบาๆนะคะคือ light ครีมเบาๆค่ะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ปล่อยผมลงค่ะแบ่งเป็นสองช่อนะคะ ทาโคนจดปลายได้เลยนะคะ แต่ทาครีมฉ่ำๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวโกกตัวที่สองของเราเนี่ยค่ะมันบำรุงในขณะโกรก ทาฉ่ำๆนะคะทาเยอะๆนะคะ ให้มีเนื้อครีมที่โคนนะคะหรือที่เส้นผมให้ขาวๆเลยค่ะ บางคนที่บอกว่ายืดไม่ค่อยตรงนะคะอาจจะเป็นเพราะเราทาครีมน้อยนะคะครีมโกกนะคะ ทาครีมน้อยไป ก็ทำให้เราเหมือนล็อกไม่อยู่เนี่ยค่ะ ทาไปเรื่อยๆนะคะจนหมด สังเกตนะคะทาครีมฉ่ำๆนะคะ ช่อสุดท้ายแล้วนะคะที่เราทาครีมโกกนะคะอีฟตัวที่สองนะคะ เดี๋ยวเราทาเสร็จแล้วเราจะทิ้งไว้ประมาณยี่สิบนาทีนะคะถึงจะกลับไปล้างนะคะแล้วก็ใส่ทรีทเมนต์ collagen ทิ้งไว้สิบนาทีนะคะ แล้วก็ทำการเป่าแห้งแล้วก็เซตนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าความเงามากแค่ไหนนะคะ หลังจากที่เราไปล้างน้ำเปล่าแล้วก็ใส่ทรีทเมนต์มาแล้วแล้วก็เป่าแห้งแล้วนะคะนี่คือการที่เป่าแห้งเฉยๆนะคะเนี่ยเป่าแห้งอย่างเดียวยังไม่ได้รีดยังได้อะไรเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ชีวิตประจำวันจากที่ลูกค้าเขาทำไปแล้วหรือยืดของเนล่าอีฟของเราไปแล้วเนี่ยค่ะจะเป็นลักษณะนี้นะคะไม่ว่าจะหยิกฟูแค่ไหนเนล่าอีฟก็เอาอยู่นะคะไม่ได้สุขสภาพผมเลยค่ะ อันนี้ผมแข็งแรงด้วยนะคะเห็นไหมคะเนล่าอีฟเอาอยู่ค่ะเดี๋ยวดูขั้นตอนการ รีดนิดนึงนะคะอันนี้ยังไม่ได้รีดนะคะ เดี๋ยวเราจะหนีบนิดหน่อยเพื่อเพื่อปรับโครงสร้างให้ให้ให้ลูกค้านิดนึงนะคะ ก่อนที่เราจะทำการรีดนะคะเราจะใช้ hrat protector นะคะกันร้อนนะคะฉีดให้ลูกค้านะคะหรือฉีดให้ ลูกค้าที่ยืดผมมานะคะเนี่ยค่ะ ไปปลายนิดนึงกันร้อน ก่อนรีดก่อนไดนะคะใช้ได้หมดเลยค่ะ เสร็จแล้วก็เป่า ใส่ไฟกลางนะคะ สังเกตนะคะ ผมจะนุ่มค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะการรีดนะคะ เราไม่ต้องรีดอย่างละเอียดเหมือนตอนที่เราจะใส่ครีมโกกนะคะ เรารีดแบบเบาๆเพื่อปรับโครงสร้างเฉยๆนะคะ เพราะผมลูกค้าตรงแล้ว เราลดความร้อน หรือทำลายเส้นผมอะไรเงี้ยค่ะ ลดลงไปนะคะ เปิดไฟอยู่ที่สองร้อยนะคะ ค่ะ ไม่ต้องละเอียดมากนะคะ รีดเสร็จแล้วนะคะ ก็คือรีดเบาๆ แล้วก็นิดหน่อยนะคะ แล้วเสร็จแล้วเราก็จะมี เซรั่มนะคะ ใส่เพื่อเพิ่มความเงาแล้วก็หอมนะคะ บำรุงเส้นผมหลังจากที่ผ่านการยืดแล้วนะคะ สองหยดพอนะคะ ลูบไปให้ทั่วศีรษะ ถ้าใส่เยอะมันก็จะดูเป็น เปียกๆนิดนึงนะคะ อันนี้ใส่ สองหยดพอค่ะ
Wow.
หลังจากที่เราทำการยืดนะคะ ตั้งแต่ตอนเช้านะคะ ตอนเช้า สองสาม ชั่วโมงมาก็คือ เส้นผมเนี่ยค่อนข้างแข็งแรงเราเลยใช้เนราอีฟนะคะ สูตรก็คือ สามต่อหนึ่ง ก็คือครีมยืดอะสามส่วนและทรีทเมนต์หนึ่งส่วนนะคะ ใส่กันร้อนหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งฝานะคะ แล้วก็จะเป็น solution หรือว่ากันช็อตหนึ่งฝานะคะ ใส่เข้าไปแล้วทำการยืด ณ เวลานี้เราทำการยืดเสร็จแล้ว ไม่ว่าจะเป็นตัวรีดหรือ ใส่ทรีทเมนต์ตอนที่ล้างเป็ดเสร็จ ณ เวลานี้ ได้เส้นผมลักษณะนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้นะคะ หลังจากที่เสร็จแล้วนะคะ ผมจะเป็นสปริงลักษณะนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่เคยใช้เนล่าอีฟหรือจะเป็นโปรสเตตหรือจะเป็นไนท์ของเรานะคะ ให้ลองไปใช้ดูนะคะ ว่าใช้ได้ทุกสภาพผมไม่ว่าจะเป็นผมเสีย ผมแข็งแรง ผมอ่อนแอขนาดไหนนะคะ Berina ก็เอาอยู่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ Berina แล้วก็ติดอย่าลืมติดตามของของอาจารย์แดงด้วยนะคะ เพราะว่าจะมีเคสต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณที่ใช้ Berina นะคะ แล้วก็ขอให้ใช้ต่อไปนานๆนะคะ